โอ้ อะไรโอเคอะไรอีก
เฮ้ยตัวตำลึง
ครับทริปนี้ทริปนี้เป็นอะไรทริปนี้เป็นการขึ้น บันไดสวรรค์
เก๊
บันไดสวรรค์หรือเปล่า
เฮ้ยสายบัวมึงไอ้นัทนันมึงท้องมึงดียังวะนะท้องมึงเนี่ยเฮ้ย
ดีแล้ว ดีแล้ว
ดีแล้วเหรอ
ลงมาพุ่นแม่ไปกับ
โอ้
มีงูด้วย
ป้าพุ่นแม่
มีงูด้วย
มีงูด้วยมีงูด้วย นี่คือสวิตเซอร์แลนด์อีสาน
ยี่สิบบาทครับยี่สิบบาทครับค่าผ่านครับยี่สิบบาทครับ
เออเออ
ตั๋วนะครับยี่สิบบาทครับยี่สิบบาทครับ
พุ่นกับป้าพุ่น
เฮ้ย
แลน
ไอแพดล่วงแล้วงานเข้าเด้อ
ระวังหน่อยนะครับระวังหน่อยครับ
เสียวขนาดไหนเสียวขนาดไหนบอกด้วยเด้อเสียวขนาดไหนบอกด้วย
ยี่สิบบาทครับยี่สิบบาทครับ ยี่สิบบาทครับยี่สิบบาท
แล้วไปทำอะไรไอ้คู่นั้นทำอะไรอ่ะ รู้จักกันมาแต่ไหนอ่ะ
ทำเป็นตาก่อนเพื่อความมั่นใจ
ย่างไป ไม่มีใครตกหรอก
ไอ้หมูอึดขึ้นเข้าไปหมูอึดอ่ะ
โอ้โหเอาแล้ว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 
เมื่อไหร่ ทุกคนอยากขึ้นน่ะ
อันมือมันปวดเอ็นคอเว้ย
นี่มาเขาด้วยแล้วเนี่ยชื่ออะไรเนี่ยชื่ออะไร ฮะ มาทำอะไรคะ
แม่มันเป็นอย่างมันจีแกงเก่งเผ็ดเหี่ยวได้น่ะแม่
เยี่ยวแตกเลยเยี่ยวแตกเลย ลิลลี่มาทำอะไรเนี่ย มาเที่ยวเหรอ
เหี่ยวหรอบ่ล่ะ โอ๊ย
นี่เป็นการ ปีนบันไดขึ้นสวรรค์ชั้นที่เก้า ของ คุณเมลี
ข้ามทางด่วน
อย่าไปเหยียบดอก
เตรียมพร้อมแล้วถือถือถือธงคนละโบถือธงคนละ คู่ ใครถึงก่อน
ร้อยตัวร้อยตัว
ทำไม
ก้อนสิขึ้นมาได้ร้อยตัวลงไปก่อนไหม แล้วค่อยขึ้นไป
ครับตอนนี้ผู้ให้กำลังใจครับผู้ให้กำลังใจ ผู้ให้กำลังใจอยู่ในป่าไม้ที่สวยงาม หน้าตาสดใสเริงร่าโอ้หน้าตาแจ่มนี่หว่า
ไปกันน่ะ
แฟนใครวะมีแฟนยังครับเนี่ย
ยังจ้ะ
ยังเลยเหรอ มาจากบ้านไหนครับ
กำลังหาอยู่จ้ะ
มาจากบ้านไหนครับ
ปันของสะแก้วจ้ะ
เนี่ยอยู่ไกลบอจากเนี่ย
บ่ไกลปันไดดอก
โอ้ กินนะเด้อ
หนูหนูมาท้ายเขาดูนะ ร้อยโตลงไปแล้วเนี่ย
ครับตอนนี้เริ่มสตาร์ทแล้วครับเริ่มสตาร์ทแล้วใครจะไปก่อนใครเร็วๆ
นี่นะพูนพูนพูนเขาจะลง
เอาเอา
เอาเร็วๆเร็วๆใครถึงใครเร็วๆเร็วๆเร็วเร็วเริ่มสตาร์ทแล้วสตาร์ทแล้วเร็วเร็วเร็ว ตอนนี้มีอะไรก็ฝากพ่อฝากแม่กันเด้อ
อย่ายอมอย่ายอม เฮ้ยอย่ายอม
โอ้มันง่ายพูด
แม่แม่ครับโทษครับท้ายลูกให้ผมแน่
ถ้าแบบไหนล่ะ
รถตัวนี้เนี่ย
ตัวกลาง
แม่ละมือกล้อง
ว้ากูสิไปได้สิ
เอาละครับตอนนี้เริ่มทะเลาะแล้วครับเริ่มแข่งแย่งกันแล้วครับ อัพ action อีกแล้ว
โอเค เดี๋ยวจะฝ่าด้วยกูถอดเกลือก่อน
ข้างล่างมีแต่หินนะครับข้างล่างมีแต่หินครับอันตรายมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่เห็นสะพาน
เขาไม่ให้ถอดรองเท้าให้ใส่รองเท้าด้วย
สาม action โอเค
มันเลื่อน
เอาเดี๋ยว
โอเค
โอเค
เอาละครับด้วยความหวาดเสียวถอดรองเท้าแล้วครับถอดมาแล้วคุณณัฐนันท์เปลี่ยนวิจิตร
ไปหาคน
โอ้โห
ไม่ตายแล้ว
ยาย่าอยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงจะยิ้มแรงนะท่อมึงแตกไอ้ท่อมึงแตกนะมึงจะบอก
เดี๋ยวก้อยเดี๋ยวก้อยก้อย
อย่าฝ่ามาเด้อ
โอ้ สลิงเขาขาดได้นั่นน่ะ
ว่าขาดดอก
ไว้ยายชูจะฝ่ามาเด้อ
ว่าขาดดอกว่าขาดดอก
ให้ตัวไหนวะ
ไม่ขาดไม่ขาดไม่ขาดเขาทำไว้แล้ว
โอเค โอเค
ไปไปไหมเนาะตายดิ
เร็วเร็ว โอเค
เขย่าเขย่าหน่อยเขย่าหน่อย
อย่าอย่าอย่า
นี่ประสบการณ์ชีวิตอีกช่วงหนึ่ง
อย่าเด้ออย่าเด้อ
คือถอดเกิบล่ะ ฮะ คือมาจับเชือกสองทางนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โว้ยไม่ก็ตาลับน้ำหนักได้
ตัวน้า
โอ้เก่งแข็งแรงแข็งแรง
เดี๋ยวเปล่าไว้ชูเลยนะ
ไม่มันเห็นสะพานแขวนนี่หมดเลยนะ
โอ้แข็งแรงเลยเฮ้ย
นี่นะเขาก็ยังเห็นเลย
มันต้องถ่ายวิดีโอน่าจะดีกว่าเมื่อกี้
บอยนั่งอยู่นี่
ไอ้ชูอย่าเปล่ามา
โย
เอาว่าไงลิลลี่ลิลลี่ดูอะไร ลิลลี่เอาอะไรเชียร์เหรอ
เสียวปลายเท้ามากเลย
ลิลลี่มันเชียร์อะไรเหรอ
ว่าอะไรจีน่อง
เอาเร็ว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 
เอาลมแล้ว
ไอ้กันเกิดหัวที่เนี่ย
ตกใส่หัวเพิ่น
เอาเฮ้ยอะไรตกเฮ้ย
ไหลหากันยังไงวะ
อย่าไปสูดรถสิ เขาแค่เอาตะปูกอไว้ซื่อ
คือเป็นอย่างนี้มันคือเป็น ความฝันเราเป็นจริงแล้ว ก่อนก่อนเบื้องนอกน้ำได้น่ะ
ความฝันเป็นจริงไงโอ้ชนะแล้วโอ้โห
ชนะก่อนเพื่อนเลย
ตายจะไม่รอด ได้รู้ ไม่ต้องรอแรง
ฮะ
ถ้าผัวกูขามากูสิประกาศใต้ดอก
ไม่ต้องรอแรงเนาะ จนหัวต่อคิวเยอะนะเนี่ย
โอ๊ยพวกข้าค่ะ จับเชิญมาเลยเขาจับที่มันเชิญคุณ
<laughs> ตอนนี้คุณรัตนันกำลังก้าวแล้วครับก้าวแล้วครับก้าวแล้วก้าวแล้ว
ตัวนี้
เอาละครับเอาละครับ
แบบทุรักทุเลมาก
งวดหน้าจะมาอีกไหมมาอีก
มาอีก
ตอนนี้ภาพหลังจากคุณที่นัทนันนะครับ
วันหน้ากูจะมาอีก
ความหวังคนที่สามครับคนที่สามครับ
ท่านมีปากกาเลยเว้ยท่านมีถอยแล้ว
ไปตาม
ตอนนี้มีคนใจประซิวอยู่ครับใจประซิวอยู่ครับถอยนะครับถอยนะครับ
เฮ้ยซอมบี้
บอกว่าอย่าสูดอันนี้มาหอบมันกับมือตัว
เลี้ยง
ปูของ
เก็บเก็บมาเบี้ยเก็บมาเบี้ยเลย
โชคดีนะครับ
ให้เสียบอยมาเดิน
ทีนี้นะครับ
เสียบอยขาสั่น
โอ้ยสามเก้าก็สั่นก็จนเยี่ยวแต่เยี่ยวแต่แล้ว
มีประกันไหนมาเลย ทำประกันหรือยังคะ
จับเสือจับสองขา
ไม่ยากนะบอยยังควรตีลาย
เออ ครับตอนนี้มีการใช้คำไม่สุภาพด้วยนะครับ
เดินไปเนี่ย
ดูดเอาเนี่ย
ตอนนี้มีการใช้คำไม่สุภาพครับโปรดกรุณาใช้คำสุภาพหน่อย
โอ้ยสั่นกันสิวันนี้ สั่นไปหมด
หนีหนีไปแล้วโอ้
เดี๋ยวไอ้บอยอย่าเพิ่งมา ของสั่นไปหมดแล้ว นี่มันจะ โอ้ยยังเขย่าไหมล่ะ
ใครยอมไม่อยู่แล้วเนาะ
เดี๋ยว แม่งมองเดียกับก้าวยาวขักมึงนะ
มันหลุดหากันได้จะไปกับไปตัวบ่ไปวะ
เก้าที่สามขั้นเลย
เดี๋ยวทหารเห็นทหารน่ะ
รัวเมียไปก่อนท่า ลีลาเยี่ยวแตกกันมากไปเลย
เออล้ม
ถ่ายรูปไว้เนี่ย
ยังห่วงรูปยังห่วงรูปอีกยังห่วงถ่ายรูปอีก
แล้วไอ้ให้ก้อยไปเลย
ตอนนี้ท่อมแข็งไปแล้วขี้ไม่มีแล้วขี้หดจนหายแล้ว
เฮ้ยยังเขย่าตัวล่ะ
เดินไปก็ยอมให้ไป
เขย่า
นั่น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  เฮ้ยสียาวไม่เห็นยังแข็งแข็งแล้ว ยังค่อยๆเนี่ยเป็นยัง
มาคือถอยไป
หนึ่งสอง ดีมากดีดีมากดีไปลูกดีมากดี
เออ
เนี่ยขางป้าเนี่ยขางป้าจบลงมาไข่
ไว้ออกไปอ่ะ
ว้าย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 
เฮ้ยบิ๊กบิ๊กบิ๊กเลย
ตกไปนี่เก็บอยู่ด้วยนี่ มันต้องยาวลงข้างล่าง
มันมาเหลียวยังไงมึงมองที่หลังงง
เนี่ยมองมองสลิงแล้วก็มือจับสลิงมองเดินตายแบบเนี้ยเนี่ยเออสองมือเดินตายไปปุ๊บปุ๊บเนี่ยเออเนี่ยแล้วก็เดินไปปุ๊บเนี่ยโอ้
มันมันตะแคงยังเสียมันตะแคงยังเสีย
โอ้มันเป็นอะไรปุ๊บฟังสนุก ดึง
จับเสียสองข้างเลย
นี่น่ะจับไปเนี่ยโอ้โยก
เฮ้ยบ้ากูป่วยไปนี่มึงไหวไหวเนี่ยแม่ป่วยเฮ้ยแม่ยังติดนักสีดิสีดีซ้ายเหรอลูกกับมาท่าอยู่นี่หลังมันนึงงานอยู่
เอ้าก็ต้องมีการจับภาพเนาะ
โอ้ยเหรอ
ว้าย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 
เอ้ย
โอ้ยตลกอ่ะ
สั่นไปหมดแล้วเฮ้ย
อย่าย่อแตกอย่าย่อ
อีเตกแล้ววะ
มันคือว่ามีเสียงให้โหนลงตรงนี้เนี่ย
พุ่งหมดเลยตัวเนี่ย
วันนั้น
มึงไปมองบันไดแหมมันก็
โอ้ยเสียงนี่เราลูกว่ายากลูกกันเลย
เออญาติไม่เป็นไรห้ามเยี่ยวแตกนะเว้ยห้ามเยี่ยวแตกนะ
เยี่ยวเยี่ยวออกแล้วเยี่ยวออกแล้ว
อย่าเยี่ยวแตกห้ามเยี่ยวแตกขาดนะเว้ย ถ้าเยี่ยวแตกต้องยกมือไหว้ก่อนเด้อจะบอกให้
มันเป็นสลิงมันถึงเอ็นเอ็นยังสี่ตรงนี้นะเอากระปอยมันหนักเกินเลยน่ะคนโหไหนก็จับเสียกสองขางสูดมาน่ะนะ
จับจับวิ่งไปเลยน่ะเหมือนวิ่ง
จับเสียกสองขางสูดมา มาที่เนี่ยมันหอดนี่หรอมันหอดอันนั้นหรอ
นี่คือสวิตเซอร์แลนด์ อีสานครับ อยู่ที่บ้านวังตะเทพอำเภอเทพศรีจังหวัดชัยภูมิ ผู้นำ
เจ้าของเอาตีนสูดอันไม่ครับผมเนาะแค่ตะปูกอง
จริงๆว่าต้องเดินจากนี้ไปพุ่นแล้วก็ลงทันนะ
บางครั้งจะมีวาจาไม่สุภาพก็ กรุณาใช้อีกนะครับ
ตาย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  กูว่าแม่นไอ้บอลนี่เหี่ยวแตกอีดีเหรอเฮ้ย
โอ้ยแล้วเมื่อคืนดอก
เหนียวดิ
สิบอก
บ่ได้บ่ได้
ป้ามาหลายคนเป็นรีบอ่ะใจลิงสีขาดเด่นนี่นะ
รู้ว่าอยู่คนเดียวนี่
กลับไปลง
เอ้ย
มันคือเป็นยังสี่ล่ะ
เอาเสียงสองขางมาเลยวันนี้น่ะ
ต้องท้าทายหน่อยก่อน
โอ้ยแกล้งไว้หลอก
เพราะว่าเสียงสองขางลงมาเลยเออสูดมาวันนี้
เอา
นั่นน่ะ โอ๊ย
อย่าลืมนะข้างล่างมีมีน้ำมีอะไรวะ
อย่าเพิ่งมาดูมันอีดแอดอีดแอดอยู่เนี่ย
อีแอด อีแอดอะไรอีแอด
ยินแอร์ยิน
ไอ้บอยจะมาถึงตรงนี้แล้วมันสูงแล้ว โอ๊ย เว้ย
ไหวไหว โอ้ยเช็คไม่ได้ไหว
ไอ้
ไปก็อีก เดี๋ยวเดี๋ยวมึงโดน มันคอน
เย้ประสบความสำเร็จแล้ว
ครับ
ไม่เอาแล้ว
ไปยังครับไปเนี่ย
เอาละครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้เห็นที่ได้ขึ้นสะพาน
ไปกลับลงเชือกแดงเนี่ย
บ่ไปดอก
ไม่ได้เหี้ยออกย้อนอย่างนี้ย้อนดีกว่ายางค่ะนั่นดิ ตากแดดนี่เลย
เอาสำเร็จแล้วสำเร็จแล้ว ทุกคนเก่งทุกคนเลย
นี่
ไม่ไม่มีใครไม่เก่งก็ถึงที่หมดแล้ว
เชิญครับ
ไปลงก่อนดิ
เดี๋ยวทริปนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับ